คนที่เคยตรวจสุขภาพแล้วถูกบอกว่ามีปัญหาลิ้นหัวใจตีบหรือลิ้นหัวใจรั่ว เรื่องนี้เราจะทำยังไงกันต่อดี วันนี้ผมมาคุยให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผมหมอหลามผมเป็นหมอหัวใจนะครับ ก่อนอื่นขออธิบายเกี่ยวกับหัวใจก่อนนะครับ หัวใจเนี่ยเรามีอยู่2ข้างนะครับ ก็คือข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวา ในแต่ละข้างเนี่ยก็จะมีหัวใจอยู่2ห้องนะครับ ก็คือห้องด้านบนแล้วก็ด้านล่าง ฉะนั้นหัวใจเนี่ยข้างซ้ายก็จะมีห้องซ้ายบนแล้วก็ซ้ายล่าง ส่วนด้านขวาก็จะมีหัวใจห้องขวาบนแล้วก็มีขวาล่าง สรุปแล้วเราก็มีหัวใจอยู่4ห้องนะครับ ซ้ายบนซ้ายล่าง ขวาบน ขวาล่าง ห้องซ้ายบนเนี่ยจะทำหน้าที่คือรับเลือดแดง เลือดที่มีออกซิเจนนะครับจากปอด หลังจากนั้นก็จะส่งเลือดไปยังหัวใจห้องซ้ายล่าง หัวใจห้องซ้ายล่างเมื่อได้รับเลือดแล้วก็จะส่งเลือดต่อไปยังหลอดเลือดแดงใหญ่ครับ เพื่อส่งเลือดแดงไปเลี้ยงร่างกาย พอร่างกายได้เลือดแดงเลือดที่มีออกซิเจนก็จะเอาออกซิเจนไปใช้นะครับ เลือดแดงเมื่อเสียออกซิเจนออกไปก็จะกลายเป็นเลือดดำ เลือดดำก็จะกลับไปที่หัวใจห้องขวาบน หัวใจห้องขวาบนก็จะส่งเลือดดำไปที่หัวใจห้องขวาล่าง หลังจากนั้นหัวใจห้องขวาล่างก็จะส่งเลือดดำผ่านไปยังหลอดเลือดดำใหญ่ไปที่ปอดครับ ไปฟอกไปรับออกซิเจนอีกครั้งหนึ่ง เลือดดำก็จะเปลี่ยนเป็นเลือดแดง และเลือดแดงก็จะย้อนกลับมาที่หัวใจห้องซ้ายบนอีกทีหนึ่ง ระหว่างหัวใจห้องบนและห้องล่างจะมีลิ้นหัวใจนะครับ และระหว่างหัวใจห้องล่างกับหลอดเลือดใหญ่ก็จะมีลิ้นหัวใจเหมือนกัน ระหว่างหัวใจห้องซ้ายบนกับซ้ายล่างจะมีลิ้นหัวใจที่ชื่อว่าไมตรัลครับ ระหว่างหัวใจห้องซ้ายล่างกับหลอดเลือดแดงใหญ่จะมีลิ้นหัวใจที่ชื่อว่าเอออติก ระหว่างหัวใจห้องขวาบนกับหัวใจห้องขวาล่างจะมีลิ้นหัวใจที่ชื่อว่าไตรคัสปิดครับ และระหว่างหัวใจห้องขวาล่างกับหลอดเลือดดำใหญ่จะมีลิ้นหัวใจที่ชื่อว่าพัลโมนิกครับ แล้วลิ้นหัวใจมีไว้ทำไม ลิ้นหัวใจมันเหมือนประตูครับ ประตูก็คือถ้าเราอยากจะออกจากประตูเนี่ยมันจะต้องเปิดให้กว้างให้เราออกได้สะดวก แล้วเมื่อเราออกไปแล้วเนี่ยประตูจะต้องปิดนะครับ ปิดให้สนิท ลิ้นหัวใจถ้าเลือดอยากเดินผ่าน ลิ้นหัวใจจะต้องเปิดให้กว้างครับ เพื่อให้เลือดผ่านได้สะดวก แล้วเมื่อเลือดผ่านออกไปแล้ว ลิ้นหัวใจก็ปิดให้สนิทครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เลือดที่ผ่านไปแล้วเนี่ยย้อนกลับเข้ามา ถ้าลิ้นหัวใจเปิดได้ไม่กว้าง กว้างได้น้อยกว่าปกติ เราจะเรียกว่าลิ้นหัวใจตีบนะครับ แล้วถ้าลิ้นหัวใจปิดไม่สนิททำให้เลือดย้อนกลับมาได้ เราจะเรียกว่าลิ้นหัวใจรั่วครับ ลิ้นหัวใจตีบกับลิ้นหัวใจรั่วเนี่ยเราสามารถประเมินความรุนแรงจากการทำอัลตราซาวด์หัวใจหรือเราเรียกว่าเอ็กโคนะครับ ลิ้นหัวใจตีบหรือลิ้นหัวใจรั่วเราจะแบ่งความรุนแรงได้3ระดับครับ ระดับแรกก็คือรุนแรงน้อย ระดับ2ก็คือรุนแรงปานกลาง และระดับที่3ก็คือรุนแรงมากครับ ฉะนั้นก็จะมีลิ้นหัวใจตีบที่เป็นลิ้นหัวใจตีบน้อย ตีบปานกลาง แล้วก็ตีบมาก ส่วนลิ้นหัวใจรั่วก็จะมีรั่วน้อย รั่วปานกลาง แล้วก็รั่วมากครับสำหรับอาการนะครับ ถ้าลิ้นหัวใจตีบหรือรั่วขั้นน้อยหรือปานกลางมักจะไม่มีอาการนะครับ แต่ถ้าลิ้นหัวใจตีบหรือรั่ว ขั้นรุนแรงมาก ช่วงแรกก็จะไม่มีอาการครับ หลังจากนั้นถึงมีอาการ ถ้าเราพบว่าลิ้นหัวใจตีบหรือลิ้นหัวใจรั่วที่เป็นขั้นน้อยหรือขั้นปานกลางเนี่ย การรักษาคือเราจะติดตามนะครับว่าลิ้นหัวใจมันแย่ลงไหม มันจะมีการรักษาบางโรคครับที่เราอาจจะให้การรักษาเพื่อป้องกันไม่ให้มันเป็นมากขึ้นได้ แต่ส่วนมากมักไม่มีการรักษาเพื่อป้องกันไม่ให้โรคมันแย่ลงนะครับ แต่ถ้ามีปัญหาลิ้นหัวใจตีบหรือรั่วมาก เราก็จะมีการรักษาก็คือป้องกันไม่ให้มันเกิดอาการนะครับ รวมถึงเราอาจจะต้องทำการเปลี่ยนลิ้นหัวใจ ไม่ว่าจะด้วยการรักษาด้วยการผ่าตัด หรือการรักษาผ่านทางสายสวนนะครับ สรุปนะครับ ถ้าเราถูกบอกว่าเรามีปัญหาลิ้นหัวใจ เราต้องรู้ 3 อย่างครับ อย่างแรกคือเรามีปัญหาที่ลิ้นไหน ซึ่งมีทั้งหมด 4 ลิ้นนะครับ อย่างที่2ครับ เราต้องรู้ว่ามันตีบหรือมันรั่ว และอย่างที่3ครับ เราต้องรู้ว่ามันรุนแรงขั้นไหน ขั้นน้อย ขั้นกลาง หรือขั้นมาก ในคลิปถัดๆไปนะครับ ผมจะมาพูดรายละเอียดของแต่ละลิ้นนะครับ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงครับ